กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมวันนี้อีกแล้ว เอเกมแมน AGM ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลดโปรไอตัว Last Day on Earth แบบโปร แล้วก็จะมาสอนแบบการดึงข้อมูลจากของโปรไปยังข้อมูลตัวใน Google Play ตัวจริงๆ ก็ไปชมเลยสำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็จะเข้าไปโหลดไอตัวของแท้ใน Google Play ไปก่อน เพื่อที่เราจะได้ไฟล์ของไอตัวของแท้มา หลังจากที่เราได้ไฟล์ตัวของแท้ปั๊บ เราก็จะมาได้ไฟล์ตัวของแท้แล้วใช่ไหมนี่วะ F เข้าไป ES File Explorer แล้วก็จะ ES File ต้องเป็น ES File เวอร์ชันเก่านะ จะไปหาโหลดจากใต้ลิงก์ใต้คลิปได้เลย จะแจกลิงก์ใต้คลิปจะมีลิ้งโปร ลิงก์ ES File Explorer แล้วก็ตัว ตัวคลิกออโต้มาให้ ก็หลังจากที่เข้าไป ES File Explorer แล้วใช่ไหม ก็กด Android Data แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลย เห็นไฟล์ไฟล์นี้ใช่ไหมที่เขียนว่าซอมบี้อะไรเนี่ย เปลี่ยนชื่อ ตอนแรก ตอนแรกมามันจะเป็นซอมบี้แบบนี้ นี่ ซอมบี้แบบนี้ ตอนแรกมามันจะเป็นซอมบี้แบบนี้มาก่อน แล้วก็เราก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นแปดแปด ผมจะเติมแปดแปดลงไป ทุกคนจะเติมอะไรลงไปก็ได้แต่ต้องจำไว้ หลังตัว Z นี่แหละถ้ามันขึ้นว่าเปลี่ยนชื่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว เสร็จแล้วก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว เสร็จแล้วก็ให้ไปลบไอตัวเกมของ Play Store ออก ปึ๊บ แล้วก็ไปโหลดตัวโกงมา ปึ๊บ กดติดตั้ง ติดตั้งตัวโกง กดเปิด ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด แล้วเสร็จแล้วก็มากดแสดงทับเลื่อนหาตัวเกม พอมันเด้งขึ้นมาหน้านี้เลื่อนหาตัวเกม ตัวเกมอยู่นี่ กดตัวเกมลงไป กดเปิด กดย้อนกลับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ แล้วเลื่อนหา เลื่อนขึ้นมาหาเกม อ่าได้แล้ว เห็นไหม
นี่มันก็จะไปลิงก์กับตัว Google Play ไว้ถ้าตามถูกก็จะขึ้น ขั้นตอนถัดไป เราจะมาทำการคลิกออโต้ ปั๊มของ เดี๋ยว กดตัว A ตัวสีเขียวๆตัวนี้ก่อนกดตัว A ตัวสีเขียวๆตัวนี้ใช่ไหมกดเปิดให้หมด กดเปิดให้หมดแล้วเสร็จแล้วก็ ไปโหลดไอตัวคลิกออโต้มา นี่ตัวแอปตัวนี้คลิกออโต้คลิกออโต้ กดเข้าไป แล้วก็กดเริ่มต้น กดคลิกออโต้ กดเปิด มันไม่ทำงานก็กดกดจุดแล้วก็กดเปิดใหม่แล้วก็กดย้อนกลับ กดหลายเป้าหมาย เสร็จแล้วแล้วก็กลับไปที่ตัวเกม กดบวก แล้วก็เลื่อนหนึ่งมาที่ตัวแบ่ง แล้วเราก็ทำการปั๊มของได้เลย
แล้วก็มาปรับ เวลา ตึ๊ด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 เป็นวินาวินาที ปรับเป็นนี่เป็นศูนย์ ศูนย์มิลลิวิ แล้วก็ปรับไอ้นี่เป็นสองห้า แล้วก็กดเล่น ไหนวะ นี่ ได้แล้ว อันนี้คือการปั๊มของระดับเทพ เดี๋ยวเราก็จะมา เอาตัวโปรตัวเนี้ย ไปนี่ ไปใส่ใน Play Store เดี๋ยวผมขอปั๊มของก่อน โอเค ปั๊มของเสร็จแล้ว ของทุกอย่างครบพร้อม perfect เออ สำหรับวิธีการที่จะทำให้กล่องเป็นสองชั้นนะ เห็นตัวลูกบวกตรงข้างบนมุมบนด้านขวาตัวนี้มาตรงลูกบวกชี้เอยรูปชี้ขึ้นนะ ลูกศรชี้ขึ้นกดลงไป แล้วก็กดอัปเดต
ลงไปกดอัปเดตได้ถึงเวลสิบเอ็ดจนกว่ามันจะขึ้นเป็นเวลหนึ่งถึงเวลสิบเอ็ดนั่นแหละเวลสิบเอ็ดก็ตันโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดไอ้นี่เลยดีกว่า
เอ สอนย้ายข้อมูลจากตัวโกงไปเป็นตัว Play Store นะ กดเข้าไปที่กลับเข้าไปที่ ES File Explorer เวอร์ชันเก่า เน้นว่าเวอร์ชันเก่า แนะนำนะผมอยากให้ดูคลิปผมให้จบจะได้เข้าใจอะแล้วก็กดไอตัวไฟล์ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นแปดแปดก็ถ้าชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันเยอะๆนะครับ นี่นี่นี่เปลี่ยนตามนี้ แล้วก็กดออก กดถอนตัวเกมตัวโปรออกไปเลยแล้วก็ไปโหลดกลับไปโหลดใน Play Store ใหม่ ก็หลังจากที่เราติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้ว เราก็จะยังไม่เปิดนะ ติดตั้งตัวเกมจาก Play Store เสร็จแล้วเราจะยังไม่เปิด ลบตัวโปร เน้นว่าลบตัวโปรออก และเสร็จแล้วก็โหลดจาก Play Store มา แล้วเราจะกลับมาแก้ชื่อตรงนี้ ให้เป็นเหมือนเดิม ลบแปดแปดออก หรือว่าลบไปที่เติมลงไปออกที่คุณเติมลงไป กดตกลง อ่ะไม่ไม่ได้วะ อ๋อ มันต้องลบไอตัวที่โหลดมาจาก Play Store ออกก่อน ปึ๊บ แล้วเสร็จแล้วก็มา เปลี่ยนชื่อตัวไฟล์ตัวนี้ให้กลับเป็นเหมือนเดิม ไฟล์ที่เราจะเอาก็คือไฟล์ที่เปลี่ยนชื่อไว้นั่นแหละ ส่วนถ้ามันขึ้นมาอีกไฟล์นึงข้างๆรูปเดียวกันก็ลบออก เราจะเอาเฉพาะไฟล์ที่เปลี่ยนชื่อ พอเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมจนมันขึ้นเป็นรูปหน้าคนใส่เสื้อสีดำแล้ว เข้าเกม ที่โหลดมาจาก Play Store อ่ะ มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Play Store และตอนนี้ แต่ว่าข้อมูลจะเป็นข้อมูลของโปรของทุกอย่างจะครบหมด นี่เฟี้ยวเวอร์ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again goodbye กับ เอเกมแมน AGM ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน